楽しい日本語。
皆さんสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทานุชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกเช่นเคยนะคะ และสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นกันต่อนะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เวลามีคลิปออกมาใหม่ ไม่รอช้าวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราจะมาเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องอะไรสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาฝึกผันคำกริยาที่ใช้กันบ่อยค่ะสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 10 แล้วนะ ก็จะมีคำกริยาทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันค่ะ เป็นคำกริยาที่มีความหมายว่า เปิด 開けるปิด 閉めるพบเจอ 会うเข้ากันเหมาะสม 合うแล้วก็ส่ง 送るนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำกริยาทั้ง 5 ตัวนี้มีวิธีการผันคำกริยากันอย่างไร แต่ก่อนอื่นนะ เรามาดูความหมายนะคะกันอีกทีนะคะ อาเคมัสนะคะจะมีความหมายว่าเปิดประตูหรือหน้าต่างนั่นเองนะคะ ชิเมมัสก็คือปิดค่ะ ปิดประตูหรือหน้าต่างนะคะไอมัสก็แปลว่าพบเจอค่ะไอมัสอันนี้ออกเสียงเหมือนกันเลยนะ แต่คันจิต่างกันค่ะ จะมีความหมายว่าเข้ากันเหมาะสม และตัวสุดท้ายค่ะ โอคุริมัสจะแปลว่าส่งค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคสั้นๆกันบ้างนะคะ เปิดหน้าต่าง
窓を開けます。
กรุณาช่วยปิดประตูด้วย
ドアを閉めてください。
เจอเพื่อน
友達と会った。
ขนาดพอดี
サイズが合う。
ส่งจดหมาย
手紙を送る。
โอเคนะคะสำหรับตัวอย่างประโยค เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้นะคะ วิธีการผันคำกริยากันเนาะก็จะเป็นทั้ง 6 รูปนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำกริยาตัวแรกกันเลยค่ะคำกริยาตัวแรกคือ อาเคมัสนะคะ เป็นคำกริยากลุ่มที่ 2 ค่ะ จะมีความหมายว่าเปิด มาดูกันเลยค่ะ
開けます。
開けます。
開ける。
開ける。
開けて。
開けて。
開けた。
開けた。
開けない。
開けない。
開けなかった。
開けなかった。
開けます。開ける、開けて、開けた、開けない、開けなかった。
開けます。開ける。開けて。開けた。開けない。開けなかった。
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำกริยา อาเคมัส มาดูตัวถัดไปเลย นั่นคือ ชิเมมัส นั่นเองค่ะ มีความหมายตรงข้ามกับคำว่า อาเคมัส ก็คือปิดนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นคำกริยากลุ่มที่2เหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาฝึกผันคำกริยาตัวนี้กันค่ะ
閉めます。
閉めます。
閉める。
閉める。
閉めて。
閉めて。
閉めた。
閉めた。
閉めない。
閉めない。
閉めなかった。
閉めなかった。
閉めます。閉める。閉めて。閉めた。閉めない。閉めなかった。
閉めます。閉める。閉めて。閉めた。閉めない。閉めなかった。
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการผันคำกริยาตัวนี้มาต่อตัวที่3กันเลย ตัวที่3นะคะ I must คำกริยาตัวนี้จะมีความหมายว่าพบเจอนะคะ เป็นคำกริยากลุ่มที่1ค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกผันกันนะคะ
会います。
会います。
会う。
会う。
会って。
会って。
会った。
会った。
会わない。
会わない。
会わなかった。
会わなかった。
会います。会う。会って。会った。会わない。会わなかった。
会います。会う。会って。会った。会わない。会わなかった。
ก็จบกันไปแล้วสำหรับคำกริยาตัวนี้ เดี๋ยวเรามาต่อตัวที่4เลยค่ะ ตัวที่4นะคะก็คือ I must เหมือนกันเลย อ่านออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ แต่คันจิเขียนต่างกันค่ะ อันนี้จะมีความหมายว่าเข้ากันเหมาะสมนะคะ เป็นคำกริยากลุ่มที่1 มาฝึกผันกันเลย
会います。
会います。
会う。
会う。
会って。
会って。
会った。
会った。
会わない。
会わない。
会わなかった。
会わなかった。
会います。会う。会って。会った。会わない。会わなかった。
会います。会う。会って。会った。会わない。会わなかった。
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคำกริยาตัวนี้ แล้วทีนี้เรามาดูตัวสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ก็คือ โอคุริมัส ค่ะ จะมีความหมายว่าส่ง เป็นคำกริยากลุ่มที่1 มาฝึกผันคำกริยากันเลย
送ります。
送ります。
送る。
送る。
送って。
送って。
送った。
送った。
送らない。
送らない。
送らなかった。
送らなかった。
送ります。送る、送って、送った、送らない、送らなかった。
送ります。送る、送って、送った、送らない、送らなかった。
ก็ครบถ้วนกันแล้วนะคะสำหรับการฝึกผันคำกริยาทั้ง 5 ตัวที่เอามาฝากกันวันนี้ ก็หวังว่าน้องๆนะคะ จะได้ฝึกผันคำกริยาแล้วก็ผันกันคล่องๆนะ และสำหรับวันนี้นะคะ ทางช่อง Homemade Smile Video ของเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ
ありがとうございます。